ชาวสวนทุเรียนจันทบุรีเจอพายุงวงช้างพัดถล่มสวนไม่ถึง 5 นาทีผลผลิตใกล้เก็บเกี่ยวอีกไม่กี่วันหล่นเกลื่อนกว่า 50 ตันเงินกว่า 8 ล้านปลิวหายไปในพริบตา ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังสวนทุเรียนของนางวารุณีคงสวนอายุ 52 ปีค่ะพบทั่วบริเวณสวนนั้นมีผลผลิตทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองที่มีอายุใกล้เก็บเกี่ยวในอีกไม่กี่วันข้างหน้าถูกแรงลมพัดร่วงหล่นเกลื่อนพื้นโดยมีนางวารุณีพร้อมกับลูกสาวแล้วก็ลูกชายกำลังช่วยกันเดินเก็บผลผลิตทุเรียนที่มีผลแก่ใส่ตะกร้าเพื่อไปนำคัดแยกรอพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อในราคากิโลกรัมละ 10 บาทเนื่องจากว่าเป็นทุเรียนลมราคาปกติที่รับซื้ออยู่ตอนนี้ค่ะก็ประมาณ 150 ถึง 170 บาท ทางด้านนางวารุณีค่ะก็ได้บอกว่าพายุได้พัดถล่มเข้ามาในช่วงเย็นของวานนี้โดยมีลักษณะเป็นพายุหมุนหรือว่าพายุงวงช้างมาพร้อมกับฝนประมาณไม่ถึง 5 นาทีค่ะหลังจากพายุสงบก็ได้เข้ามาสำรวจความเสียหายพบว่ามีผลผลิตทุเรียนพันหมอนทองที่มีอายุเก็บเกี่ยวได้ช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนนี้ก็ถูกแรงลมพัดร่วงหล่นประมาณ 3 ตันก็คิดเป็นมูลค่าความเสียหายค่ะประมาณ 450,000 บาทและนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีต้นทุเรียนที่ถูกกระแสลมพัดโค่นล้มอีก 7 ต้นยังประเมินค่าเสียหายไม่ได้ ขณะที่นายประสิทธิ์บุญทองอายุ 56 ปีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 ตำบลฉมันได้บอกว่าหลังจากเกิดพายุพัดค่ะก็ได้ร่วมกับฝ่ายปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็เกษตรอำเภอนะคะลงพื้นที่ตรวจสอบเบื้องต้นค่ะมีชาวสวนได้รับผลกระทบประมาณ 20 รายมีผลผลิตทุเรียนร่วงหล่นเสียหายประมาณ 40-50 ตันคิดเป็นค่าความเสียหายนะคะประมาณ 8,500,000 บาทค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีบ้านเรือนประชาชนนั้นถูกแรงลมพัดกระเบื้องหลังคาปลิวเสียหายไปอีกหนึ่งหลังคาเรือนโดยแนวทางการช่วยเหลือนะคะก็ได้ประสานทางท้องที่เข้าสำรวจความเสียหายในการเร่งจัดหากระเบื้องหลังคามาซ่อมแซมแก้ไขเพื่อให้ประชาชนได้เข้าอยู่อาศัยโดยเร็วค่ะ
ลงตรวจ สอบกับเกษตรก็ประมาณ20ราย20รายก็เอาเฉลี่ยก็ประมาณทุเรียนก็เสียหายก็ประมาณ 40-50 ตันก็น่าจะเป็นพายุฤดูร้อนเพราะว่าเราไม่เคยมี ปีนี้ไม่เคยมีเพิ่งมีครั้งแรกนี่แหละต้องดูทางเกษตรเขาอีกที เนาะว่า ทางเกษตรเขาจะมี ทางช่วยเหลือเราอย่างไรเพราะว่าผมก็ลงพื้นที่กับเกษตรกับปลัดอำเภอ ก็ต้องไปรายงานอำเภอแล้วก็รายงานจังหวัดก็น่าจะมีบ้างสำหรับของเพื่อนๆตำบลปัทวีเงี้ยของเพื่อนก็โดนไป หลายตันอยู่เหมือนกันแต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปเพราะว่าอันนั้นเป็นนอกพื้นที่เรานะแต่ของเพื่อนเราก็รู้ข่าวกันอยู่